สวัสดีครับวันนี้ครับเพจช่างนันนะครับ เอ่อพามาดูนะครับโช้ค monotube เราก็ทำนะครับ อันนี้เราจะซ่อมอยู่ต้นละ หนึ่งพัน บาทนะครับ ตัวนี้เป็น เอ่อโช้ค mono นะครับ มันจะเป็นแก๊สแยกห้องนะครับ เอ่อน้ำมันอยู่ประมาณนี้นะครับ น้ำมันนะครับ แล้วก็จะมีแก๊สอยู่ข้างล่างนะครับจะมันจะไม่รวมกันเหมือนไอ้โช้ค twin เรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นโช้ครถเก๋งรถอะไรก็แล้วแต่นะครับ เรา รับซ่อมหมดนะครับ เป็นรถเก๋งรถกระบะรถหกล้อ นะครับ ลูกหมากนะครับ เราก็รับทำ นะครับรถทัวร์รถสิบล้ออะไรทำได้หมดนะครับ นี่ลูกหมากลูกค้าก็ส่งมาทำนะครับ ปีกบนนะครับตัวนี้ รถตู้คอมพิวเตอร์นะครับ อาลองกดดูครับ ครับ ตัวนี้ทำต้นละพันนะครับ ตัวนี้ เป็นโช้ค monotube นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ